ตัดมุนคุยแล้วไปแล้วปานิมุนนี่เลยแล้ว
บ่ว่าก็เป็นแล้ว
ผมก็เลยว่า ไม่คิดว่าผมเฮ็ดบ้านหม้องไหนก็ซ้ำบ่แม่นผมย่องอยู่ของดอกผมสิแนะนำให้เพิ่นเอาของหมู่เก่ามาใส่เบิดก่อน ของคันของเก่าหลายนะอาจารย์ ค่อยไปซื้อไหม เดี๋ยวจะลงเฟซอย่างนี้ไซ ทีมงานตะเยิมไม่จริงไม่คุยขอลุยอย่างเดียว งั้นว่าพี่ไอ้ บ่จริงบ่คุยขอลุยอย่างเดียวเขาอ่ะ
บ่เว้าหลาย
เออ ทีมงานช่างหยวดสายเยิ้มเนี่ยอาจารย์ นี่ชุดเดียวนะจังแม่เผลอบริสุงเนี่ย ทีมงานช่างหยวดสายเยิ้ม ทำดีมันก็ได้ดีไอ้หนูเอ้ย ทำเลจะได้ดีมีที่ไหน ทำดีได้ดีมีถมไป มีแต่พวกจังไรแต่ใส่ไล่เฮาอยู่ซุมือเห็นบ่ เดี๋ยวนี้ปากกาแหนมันหนาพี่ไอ้กวาง อยากอายพี่ไอ้กวาง มันเฮ็ดงานอีหยังเป็นว่าท่านมาจากกรุงเทพท่าน ก็ว่าเจ้าหลายคนอยู่ในพี่ไอ้ก็ว่า กันพวกเจ้าบ่เคยเห็นเราเฮ็ดงานพวกเจ้าอย่าว่าเราเลยสะดอกเก่งก็คอยอีกสะดอก
สาย
แม่นบ่ ว่าท่าน
ปิดสาย ปิดเชือก
แก้วครับแก้วเลย
จะเอาไปย่อนคนเขาจะได้
ผู้รับเหมาพวกรายใหญ่ก็อายกันละอาจารย์คือว่าเขาเคยคุยไว้วันนี้วันนี้คนจ้างเฮ็ดงานตีราคางานก็แพงอยู่แต่งานก็บ่แล้ว หนี แต่ว่าอยากรับแต่งานใหญ่ๆเด้ งานน้อยบ่อยากรับผมคือมักแท้งานน้อยๆยังไม่เฮ็ดสบายใจเลยจ้ะ งานใหญ่มันต้องมีแบบมีแผนออกมานี่ก็บอกแบบแผนมาให้เฮาอย่างดีถ้าอ่านแบบบ่ออกอ่านงานบอกอย่าไปรับงานเขา แล้วก็ต้องแนะนำเจ้าของบ้านให้ได้ครับบ่แม่นว่าบ่แนะนำต้องแนะนำเพิ่นว่าเออ สร้างต้องแนะนำเจ้าของบ้านอันไหนดีบ่ดีเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดีหรอกครับบอกเลย ผมเคยเฮ็ดผ่านมาแล้วบ่ทนบ่ทางก็บอกอันนี้ตามใจเจ้าของบ้านมันบ่แม่นเจ้าของบ้านบ่แม่นสร้างตามใจคือว่าความสวยงามได้ตามแบบเจ้าของบ้าน ความแข็งแรงต้องตามใจช่าง แต่สั้นแต่มันหักมา เขาบ่ได้ด่าเจ้าของบ้านเด้อเขาด่าจาดรองหมด เอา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 สั่งเอาของนี่ซ้ายเอาเก่งเอาเอาเล็กดีๆเด้อว่าตี บ่ดีอะไรก็ได้ดอกสร้าง สองสามเดือนมา หักครึ่งลงโทษสร้างซอย ว่าโทษเจ้าของซื้อของจังหน่อย